หนังก่อนกับ
อู้ จักว่าเว้าอีหยังบ่
เบิ่งหนังก่อนสองชั่วโมงกลับไปสีกัน
มือเหิง
หืม
เว้น
มื้อนี้
มือนี่ ไม่ได้ซี่กูก็ไม่ดู
You look the movie first and then you ไปเสกัน
บอ บอคันบอได้สี่กันกูก็บ่เบิ่งหนังกับมึงมึงจำไว้
เบิ่งหนังก่อนกลับไปสี
สี่ก่อนจังเบิง
ฮะ
สี่ก่อนจังเบิง
No เบิ่งหนังสองชั่วโมงก่อนกลับไปสี
บอ
ตามึงแล บ่นอนไปสี
บ่ได้บ่ได้
มึงเลนอนบ่เป็นหยังกูบ่สีบ่สีกูสี มึงเลนอนกูสีมึงแล
<laughs> บ่ว่านังบีสินอนหรือบ่นอนกับสีสี่ว่าสั่นติ
เออ
บ่ได้
คือ before
บ้ามึงสิมาลอยตอนหลับไม่สติ๊กบ่ได้
มึงฮู้บ่ อ่ะมึงฮู้บ่
หูหยัง
ไอ้สิติ๊กสีกันมึงเล
ตอนไหน
มึงเลนอน
ตอนไหนตอนกูเมา แล้ว
Oh my god, like สี่ปีแล้ว maybe.
สี่ปีที่แล้วบ่ป้าดคือยังจำได้
No, because we go out together and we กิน
อ้า
เอ๊ะ
กินหยัง
กินเหล้า
กินเหล้า
And ไอ้สิติ๊กสีกันกับเมียเมียนอนแล้วเมียตายแล้ว <laughs> And when you wake up the next day, I think you wondering like if something wrong with him. มึงเล กูสิกัน ฮีบาน
อีหลีบ่
<laughs> ฮีบาน In the morning.
อ้า อ้าอีหลีบ่ มึงลอยเซิงอยู่ลอยเซิงมิ
หืม
อืม
<coughs> อะไร
อย่าหาเฮ็ดจังสี่เด้อ
Because มึงเลยอยากสีกัน.